โอม ชานติ Morning มูลีโอมชานติ บาปตดามาทุบัน วันที่เจ็ด เดือนเก้า ปีสองพันยี่สิบสาม สาระ ลูกๆที่แสนหวาน จงไตร่ตรองมหาสมุทรแห่งความรู้ และทำให้เกิดความกระจ่างชัดเจน ในความแตกต่างที่มากมาย ระหว่างกฤษณะกับพ่อสูงสุด ดวงวิญญาณสูงสุด ชีวาวงเล็บที่เกี่ยวข้องกับกฤษณะจันนมัสมี คำถาม ปรามาบาบา สนทนาเรื่องใดกับตนเอง และท่านประหลาดใจกับอะไร คำตอบ ปรามาบาบาพูดกับตนเอง และพูดว่า พ่อไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับพ่อ พ่อลืมชิบบาบาครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่น่าจะเป็นเช่นนี้ ที่พ่อจดจำท่านเมื่อท่านเข้ามา และลืมท่านเมื่อท่านจากไป พ่อคือลูกของท่าน พ่อลืมที่จะจดจำท่านได้อย่างไรเล่า พ่อจะจดจำบาบา เมื่อท่านเข้ามาเท่านั้นหรือ ปรามาบาบา ประหลาดใจอยู่เรื่อยๆ เมื่อท่านพูดคุยกับตนเองเช่นนี้ เพลง ท่านคือมหาสมุทรแห่งความรัก เรากระหายเพียงหนึ่งหยด สาระสำหรับการสร้างสมเพื่อการเป็นตัวของความรู้คุณธรรมและการจดจำระลึกถึง หนึ่ง จงเป็นนายที่เต็มไปด้วยความรู้ และเป็นตีกาดาชิ และทำให้เกิดความกระจ่างชัดเจนในความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ ระหว่างศรีกฤษณะกับพระเจ้าชีวา จงทำงานรับใช้ที่จะนำมนุษย์ออกจากความมืดมิด สอง จงไตร่ตรองหัวข้อที่พ่อให้แก่ลูกเพื่อเขียนเรียงความ และคิดว่าลูกจะอธิบายให้แก่ผู้อื่นได้อย่างไร พร ขอให้ลูกกลายเป็นผู้ที่เป็นที่รักของผู้ให้ความอบอุ่นของหัวใจ และมีประสบการณ์รูปที่มีตัวตนจากรูปเทวดานางฟ้าของท่าน ด้วยความมหัศจรรย์ของสติปัญญาของลูก ถึงแม้ว่าลูกบางคนกำลังค้นหาพ่อในภายหลังจากรูปเทวดานางฟ้าของท่าน พวกเขามีประสบการณ์รูปที่มีตัวตน พวกเขาพูดถึงประสบการณ์การหล่อเลี้ยงจากรูปที่มีตัวตน และกำลังได้รับสิ่งนั้นแม้ในขณะนี้ ดังนั้นการมีประสบการณ์รูปที่มีตัวตน ขณะที่อยู่ในรูปเทวดานางฟ้า คือการมีความรักในสติปัญญา เป็นรูปของความรักในทางปฏิบัติจริง สิ่งนี้ก็พิสูจน์ถึงความมหัศจรรย์ของสติปัญญา ลูกๆเช่นนี้กลายเป็นลูกๆผู้เป็นที่รักของผู้ให้ความอบอุ่นของหัวใจ และเข้ามาใกล้กับพ่อผู้ให้ความอบอุ่นของหัวใจ พวกเขามีเพลงที่บรรเลงอยู่ในหัวใจของพวกเขาอย่างสม่ำเสมอ ว่า ปาปาของฉัน ว่า คติพจน์ ความสำเร็จหลอมรวม ในทุกการกระทำและทุกย่างก้าวของดวงวิญญาณที่สละละทิ้ง โอม ชานติ โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่เจ็ดกันยายนสองพันยี่สิบสาม เป้าหมายของมูลีวันนี้ที่อยู่ในพร พระบาปรารถนาให้ลูกกลายเป็นลูกผู้เป็นที่รักของผู้ให้ความอบอุ่นของหัวใจ และมีประสบการณ์ของรูปที่มีตัวตน จากรูปที่ละเอียดอ่อนของท่าน ด้วยความมหัศจรรย์ของสติปัญญาของลูก บาบากำลังชี้ให้เราเห็นถึงความไม่มีขีดจำกัด ของความรักที่มาจากความเข้าใจ ที่ทำให้เรานั้นมีความเข้าใจและสัมผัสกับความรักที่ไม่มีขีดจำกัดของพระเจ้า ถึงแม้เราจะมาในภายหลัง หลังจากที่พ่อบามาได้บรรลุถึงสภาพสมบูรณ์พร้อม จากร่างที่มีตัวตนของท่าน ไปสู่ร่างที่ละเอียดอ่อน อยู่ในสภาพเทวดานางฟ้า แต่ด้วยความเข้าใจในความรู้ ทำให้เราเชื่อมต่อกับสภาวะที่ละเอียดอ่อนของท่านได้ ด้วยสภาพที่ละเอียดอ่อนของเรา ด้วยสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ เมื่อเราเชื่อมโยงตนเองกับตัวตนที่แท้จริง ในสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ เราก็เข้าไปสู่ประสบการณ์ของสภาวะที่แท้จริงที่เป็นธรรมชาติเดียวกันกับพระเจ้า เราจึงได้รับกระแสพลัง การหล่อเลี้ยง ความรักจากบาปดาดา และการหล่อเลี้ยงนี้จึงทำให้เรานั้นเข้าใจชีวิตของท่าน ความเพียรพยายามของท่าน ขั้นตอนที่ท่านค่อยๆพัฒนาจากเริ่มต้นที่ท่านไม่รู้อะไรเลย ค่อยๆมีความเข้าใจมากขึ้น และค่อยๆปลดตนเอง ผ่านประสบการณ์ทั้งหลาย สถานการณ์ที่ยากลำบาก ปัญหาอุปสรรค สิ่งเหล่านี้ทำให้ท่านนั้นเข้ามาสู่สภาพที่แท้จริงของท่าน ไต่เต้าพัฒนา จนกระทั่งกลายเป็นตัวอย่าง กลายเป็นแรงบันดาลใจ และแม้นขณะนี้ท่านก็ยังเป็นพลังงานเบื้องหลังที่หล่อเลี้ยงลูกๆ ปลุกเรียก กระตุ้นเตือน ประคับประคอง กระตุ้นพลังปัญญาที่บริสุทธิ์ของเรา ทำให้เราเข้าใจ ทำให้เราเห็นช่องว่างของเป้าหมาย และสิ่งที่เราต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงตนเอง และนี่คือสิ่งชี้บอกของผู้ที่มีความรักในสติปัญญา ความรักที่มาจากความเข้าใจในรัก รู้จักท่านอย่างที่ท่านเป็น และสติปัญญาที่บริสุทธิ์เช่นนี้ สติปัญญาที่อยู่กับเป้าหมายในสภาพที่สมดุลบริสุทธิ์ สติปัญญาที่เชื่อมต่ออยู่กับคลังสมบัติของพระเจ้า จึงสร้างความมหัศจรรย์ เราจึงกลายเป็นลูกที่เป็นที่รักที่เข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น ยิ่งใกล้ชิดก็ยิ่งได้รับพละกำลังอย่างต่อเนื่อง แต่ละก้าวในแต่ละขณะเราจึงเข้าไปใกล้เป้าหมาย ลดช่องว่างอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งกลับมาทัดเทียม เป็นเช่นเดียวกันกับท่าน กลับไปสู่สภาพแท้จริงดั้งเดิมของเรา ทัดเทียม เปี่ยมล้น แม้เราจะอยู่ในโลก อยู่ในร่างที่ไม่บริสุทธิ์ แต่เราจะเป็นเช่นเดียวกับแม่น้ำที่หลอมอยู่กับมหาสมุทรเสมอ และการดำเนินชีวิตของเรา ในโลกที่มีตัวตนนี้ ในบทบาทตามละคร ที่เราต้องรับผิดชอบ จึงเป็นไปเพื่องานรับใช้ ทางจิตวิญญาณ ผ่านการกระทำตามบทบาท จึงมีแต่อิทธิพลของพระเจ้าที่เข้าไปสู่โลก เข้าไปสู่การกระทำ เข้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่เราเชื่อมโยงกับทุกดวงวิญญาณ เราจะมีแต่ความสำเร็จในความเพียรพยายาม เฝ้าที่จะก้าวหน้าไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อเรารับใช้ตนเอง พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องได้ เราจึงกลายเป็นตัวอย่าง เป็นแรงบันดาลใจ สำนึกรู้สภาวะของเรา ก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่บาบาจะรับใช้ ดวงวิญญาณทั้งหลายในโลก และจักรวาล อย่างไม่มีขีดจำกัด ด้วยสภาพนี้ เราจะละวาง จากโลกเก่า สละละทิ้ง สิ่งที่มีขีดจำกัดที่ไม่บริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิง เพราะทั้งหมดนั้นที่เราเคยผูกพันยึดมั่นคว้าจับ เป็นความเข้าใจผิด แต่เวลานี้เราอยู่กับธรรมชาติที่เป็นสัจจะความจริงแท้ อยู่กับพลังที่บริสุทธิ์ เราจึงเติมเต็มตนเอง เราจึงกลับมาเต็มเปี่ยม สมใจ จึงทำให้เรารู้สึกว่าโลกเก่านี้ ไร้รสชาติ เมื่อเราละวางจากโลกเก่า การคาดหวังทั้งหมดในรูปแบบเก่า เราจึงเคลื่อนไปในโลกที่ปั่นป่วนแปรปรวน ไม่บริสุทธิ์ การดำเนินชีวิตของเราก็เป็นไปตามทัศนคติและสายตา ที่สูงส่ง มีทุกการกระทำอย่างถูกต้องเป็นไปตามละครเพื่อสร้างละครใหม่ ด้วยสภาพที่บริสุทธิ์เบาสบาย มีความสุข มีความพอใจ ที่เรามีสภาพเช่นนี้ได้ เพราะเรามีประสบการณ์จากตัวอย่าง ความเพียรพยายามของพ่อบามาในรูปที่มีตัวตน ผ่านความเข้าใจในความรู้ เราได้รับการหล่อเลี้ยงจากท่าน จากสภาวะของท่านโดยตรงได้ เพราะเรารู้วิธีเชื่อมต่อรับพลัง จากสภาพที่ละเอียด เราจึงได้รับพลังของปัญญาที่บริสุทธิ์จากบาปดาดา เมื่อจิตใจของเราเชื่อมโยงกับสิ่งใด เราก็จะได้รับประสบการณ์ของสิ่งนั้น เมื่อเราคิดถึงว่าเรานั้นดำดิ่งเข้าไปสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทร เราก็จะมีประสบการณ์ของความนิ่ง เงียบ ว่าง แต่เราคิดถึงทุ่งดอกไม้บนยอดเขา เราก็จะรู้สึกถึงความสดชื่น เบาสบาย ผ่อนคลาย และเมื่อเราเชื่อมต่อกับพลังงานชีวิตของพ่อบามา ที่ขณะนี้อยู่ในสภาพที่ละเอียดอ่อน ล้อมรวมอยู่กับชิปบาบา กลายเป็นบาปดาดา เราจึงมีประสบการณ์กับธรรมชาติที่แท้จริงดั้งเดิมของดวงวิญญาณ สภาพที่บริสุทธิ์สมดุล เต็มไปด้วยคุณธรรม เต็มไปด้วยปัญญา เต็มไปด้วยทุกพลัง และนี่คือสภาพที่สว่างกระจ่าง เมื่อเราเข้าไปสู่ประสบการณ์นี้ เราจึงเห็นสิ่งต่างๆที่ไม่บริสุทธิ์ สิ่งที่เราเข้าใจผิดได้อย่างชัดเจน เมื่อเราอยู่กับสัจจะและความบริสุทธิ์ เราย่อมเห็นสิ่งที่หลอกลวง สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ในชีวิตจริงของเรา ประสบการณ์ของสภาพที่สมดุลบริสุทธิ์ธรรมชาติแท้จริงของดวงวิญญาณ จะมีผลต่อจิตใจของเราที่จะกลายเป็นเช่นกระจก กระจกที่ใส สะอาด มีสมาธิ ปัญญาที่บริสุทธิ์จึงทำงานอย่างทรงพลัง จึงกลายเป็นกระจกของจิตใจที่เราเห็นทุกสิ่งอย่างกระจ่าง และมีความเข้าใจที่ชัดเจน จึงเป็นเหมือนกับไม้บรรทัดที่วัดว่าอะไรผิดอะไรถูก โดยไม่ต้องมีใครมาบอก โดยที่ไม่ต้องมีการคิดวิเคราะห์ ใช้แค่ความรู้สึก และสภาพนี้เราจึงมีพลังในการแยกแยะตัดสินและเลือกสิ่งที่ถูกต้องที่สุดได้ ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว เลือกที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไป เลือกด้วยความเข้าใจ และยอมรับทุกสิ่งที่ผิดพลาดและมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่เวลานี้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคือสถานการณ์เหล่านั้น ทำให้ฉันได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง จึงมีพลังของการสร้างใหม่ สร้างการกระทำที่ถูกต้อง ด้วยสำนึกรู้สภาวะทัศนคติสายตาที่เป็นเช่นพระเจ้า ทุกการกระทำของเราที่เราตระหนักรู้ว่าและเราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มีชีวิตแบบไหน มีการกระทำในลักษณะใด ที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และเป็นไปตามสีหมัด และด้วยประสบการณ์นี้ เราจึงเข้าใจ ชีวิตของพ่อบรามา เข้าใจความเพียรพยายามของท่าน ที่ท่านเข้ามาสู่กระบวนการเดียวกันกับเรา จากเดิมที่ไม่รู้อะไรเลย จนกระทั่งบรรลุเป้าหมาย กลายเป็นตัวของความรู้ กลับมาสมบูรณ์พร้อม เต็มเปี่ยม ทัดเทียมกับชิปปาปา และกลายเป็นกระดูกสันหลัง สนับสนุนค้ำจุนยกระดับลูกๆของท่าน ขยายงานรับใช้ไปอย่างไม่มีขีดจำกัด ผ่านสภาวะที่ละเอียดอ่อน เมื่อเรามีความเข้าใจความรู้อย่างชัดเจน เราจึงตระหนักรู้ว่า ประเด็นสำคัญที่สุด คือการมี สติรู้ตัว อยู่กับสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ เพื่อที่เราจะอยู่กับสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ ใช้ทัศนคติและสายตาของพระเจ้า เพื่อมองโลกนี้ขณะที่เรานั้นต้องมีชีวิตอยู่ในโลก กระจกวิเศษของจิตใจ ที่บริสุทธิ์ จะทำให้เรานั้น ไม่ติดกับ อยู่กับนิสัยเก่า ไม่ตกภายใต้อิทธิพลของสันสกาหกสิบสามชาติเกิด ไม่ถูกกระตุ้น จากความไม่บริสุทธิ์ของสิ่งใด หรือผู้ใด ที่ไม่บริสุทธิ์ของโลกเก่า การที่เรามีสติรู้ตัว อยู่กับสำนึกที่บริสุทธิ์และตระหนักว่าเราจะต้องมีการกระทำในลักษณะใด ที่เป็นไปตามเป้าหมาย จึงเท่ากับเรากำลังปลุกเรียกสันสกาเทพ จึงเท่าจึงเท่ากับเรา กำลังทำงานรับใช้ปลุกผู้อื่นด้วยเช่นกัน และที่สำคัญ สภาวะนี้เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตทางจิตตั้งแต่เริ่มต้น จนกระทั่งตอนกลางและตอนจบ ที่พื้นฐานนี้จะทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆตามการเติบโตของเรา จึงทำให้เรานั้นมีความเข้าใจความรู้ที่กระจ่าง ลึกล้ำมากขึ้นเรื่อยๆ และความเข้าใจเหล่านี้ก็จะช่วยปลดความไม่รู้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนลึกล้ำมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกัน ดังนั้นทางลัดเราจะต้องไต่ตรองความรู้อยู่กับสำนึกที่บริสุทธิ์นี้ ยิ่งเรามีความเข้าใจในความรู้มากแค่ไหน เราก็จะนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อการเปลี่ยนแปลงตนเองมากเพียงนั้น และเมื่อเราเข้าใจความรู้อย่างกระจ่าง เข้าใจละครอย่างชัดเจน ปัญหาอุปสรรคที่มาในละครจึงกลายเป็นตัวช่วยทำให้เราเข้าใจถึงสิ่งที่ต้องแก้ไข เราจึงเห็นคุณค่าทุกสถานการณ์ เฝ้าที่จะมองหาประโยชน์จากทุกสิ่ง ที่จะใช้เปลี่ยนแปลงตนเอง เราจะไม่รู้สึกกัดกร่อนที่เห็นความผิดของเรา แต่เราจะมีความกล้าหาญ เราจะจบสิ้นความกลัวและกลับมากล้าหาญ ที่จะยอมรับความผิดพลาด ยอมรับความอ่อนแอ ด้วยความเข้าใจ และแก้ไขเปลี่ยนแปลง เพื่อเริ่มต้นใหม่ ด้วยความรัก และนี่ก็คือกระบวนการความเพียรพยายามของพ่อบามา ที่ท่านค่อยๆพัฒนาจากโครงสร้างกระบวนการสร้างที่ชิปบามอบให้ ที่เราจะต้องเข้าไปสู่สภาพสูงสุดในสำนึกที่บริสุทธิ์ เต็มเปี่ยมสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ในสำนึกเดียวกับพระเจ้า อยู่เหนือร่างอยู่เหนือโลก จึงใช้ทัศนคติและสายตาของพระเจ้าที่จะมองกลับมาในโลกเก่าอย่างเป็นผู้สังเกตการณ์ ด้วยความเข้าใจยอมรับทุกสิ่งและละวางได้อย่างแท้จริง และเพียงเมื่อละวางได้ เราจึงเห็นหนทางของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ ที่เราจะก้าวต่อไปเพื่อเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น นี่คือกระบวนการสร้างชีวิตทางจิตที่ไม่มีขีดจำกัด และทำให้มีพลังเพิ่มขึ้น จนกระทั่งจบสิ้นชีวิตที่มีขีดจำกัดไม่บริสุทธิ์ เฝ้าที่จะเพิ่มแสง ยิ่งมีแสงของปัญญา แสงของความเข้าใจ เราก็จะรู้สึกถึงความรักที่เปี่ยมล้น ความเมตตา ความปรารถนาดี และประสบการณ์เหล่านี้คือสิ่งที่เราได้รับการหล่อเลี้ยงจากบาปดาดา ที่เราจะได้รับมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นหนึ่งเดียวกับท่าน บาปสมาน เมื่อเราเข้าใจหลักการนี้อย่างกระจ่าง การดำเนินชีวิตของเราจึงเป็นชีวิตที่เป็นเช่นนาย นายผู้ทรงอำนาจ นายที่เต็มไปด้วยความรู้ปัญญาที่บริสุทธิ์ ที่เรานั้นจะอยู่เหนือทุกสิ่งที่มีขีดจำกัดที่ไม่บริสุทธิ์ เหนือสำนึกที่เป็นร่าง เหนือบาป ความไม่บริสุทธิ์ ความสับสนปั่นป่วน อยู่เหนือปัญหา อยู่เหนือสถานการณ์ทั้งหลาย และเราก็จะเห็นอย่างชัดเจน ถึงความแตกต่าง ของโลกที่เป็นอยู่ โลกยุคเหล็ก กับธรรมชาติแท้จริงของดวงวิญญาณ ที่เป็นเช่นทองคำ ที่เป็นเช่นยุคทอง เราเห็นความแตกต่าง ระหว่างความมืดของหนทางบักตี ความเชื่อ ความไม่รู้ ความศรัทธา ที่เราดำเนินมาถึง หกสิบสาม ชาติเกิด และชีวิตของดวงวิญญาณของทั้งโลกก็เป็นเช่นเดียวกัน ทุกคนอยู่กับความไม่รู้ ยึดติดกับทุกสิ่งด้วยความกลัว วิ่งแสวงหา เติมเต็มตนเองจากความขาด และเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่า ในหนทางของความเลื่อมใสศรัทธา คือสิ่งสะท้อนจากสภาวะทางจิตวิญญาณของเรา ยกตัวอย่างที่มีความเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ทุกหนแห่งในเวลาเดียวกัน เป็นเพราะเวลานี้ฉันมีสภาวะที่เป็นเช่นพระเจ้า พลังงานของพระเจ้าที่ผ่านฉันจึงไปทั้งโลกและจักรวาล ทุกย่างก้าวของฉันที่อยู่ในโลกเป็นไปเพื่อทำให้ผู้คนสัมผัสกับพลังของพระเจ้า พลังของสัจจะและความบริสุทธิ์ และด้วยการตระหนักรู้เช่นนี้ เราจึงรู้สึกถึงความเมตตา ความปรารถนาดี ความรักที่มีต่อผู้คนทั้งหลาย ที่ยังคงติดกับอยู่ในบทบาท ในความกลัว ในความอยากปรารถนาที่มีขีดจำกัด และด้วยการตระหนักรู้ของเรานี่เอง ความปรารถนาดีที่บริสุทธิ์นี้ ที่มาจากความเข้าใจ อย่างแท้จริง เราจึงปลุกเรียกดวงวิญญาณทั้งหลาย ปลุกเรียกความงดงามของเขาขึ้นมา ปลุกเรียกตามสายตา ที่เราเห็นเขา เห็นสภาพสูงสุดของเขา ตามสิ่งที่เราเป็น สภาพเราเป็นเช่นใด สำนึกรู้เราเป็นแบบไหน เราก็จะรับรู้ในผู้อื่นด้วยเช่นกัน และนี่เอง เราจึงเป็นสะพานส่งผ่าน การตระหนักรู้ไปยังดวงวิญญาณทั้งหลาย ทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่จริงแท้ ที่ชีวิตของเขาควรที่จะ อยู่กับสิ่งนั้นคืออะไร เขาจะหันกลับมาอยู่ในจุดที่ถูกต้อง รู้ว่าเขาควรจะต้องทำอย่างไรกับชีวิตของเขา เพื่อที่จะมีความสุข ความพอใจที่แท้จริง และนี่คือวิธีการทำงานรับใช้ ที่ไม่มีขีดจำกัด ที่จะปลุกเรียก ทำให้ดวงวิญญาณ ออกมาจากการติดกับ ออกมาจากความมืดของความไม่รู้ ความผูกพันยึดมั่น และเข้ามาสู่ธรรมชาติที่แท้จริงของเขา ผ่านการปลุกเรียก ของพลังงานที่บริสุทธิ์ ผ่านสภาวะและสำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ของเรา และเมื่อเราเข้าใจ และอยู่ในสำนึกรู้ที่บริสุทธิ์นี้ จงทำความเข้าใจในความรู้ไตร่ตรอง เพื่อที่เรานั้นจะนำมาแบ่งปันกับผู้อื่น เรียบเรียงจากประสบการณ์ของเรา จากความเข้าใจที่แท้จริง ไม่ได้ติดกับอยู่เพียงแค่ทฤษฎี เราจะทำให้ผู้คนทั้งหลายได้รับรู้ว่า ความรู้ที่บาบาให้เป็นไป เพื่อสภาพใด เราจะไปอยู่เหนือสภาพที่ไม่มีตัวตน เราจะเป็นอิสระ อิสระจากความไม่รู้จากความทุกข์อย่างไร เข้าไปสู่ธรรมชาติแท้จริงของดวงวิญญาณที่มีความสุขความสงบ ความพอใจเบาสบาย จึงทำให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเข้าใจได้เองว่าเขากำลังติดกับอยู่กับสิ่งใด และไม่ใช่แค่ความรู้ที่เขาเข้าใจ เขามีประสบการณ์กับสภาพที่เราเป็นด้วย และวิธีการที่บาบา ให้เราไต่ตรอง ทำความเข้าใจ เพื่อที่จะอธิบายแก่ผู้อื่น ก็เป็นไปที่เรานั้นจะตรวจสอบความเข้าใจของเรา เพื่อให้รับรู้ถึงทฤษฎีที่บาบาให้ ว่าเป็นไปในเชิงปฏิบัติในลักษณะไหน ที่เรานั้นจะจบสิ้นช่องว่างไปติดกับอยู่ที่ภาษาตัวอักษรหรือตัวอย่าง และไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริง นัยสำคัญที่ท่านต้องการสื่อสาร และที่สำคัญเมื่อเราไตร่ตรองทบทวนในสภาพสมดุลบริสุทธิ์อยู่กับคลังสมบัติของพระเจ้า เราก็จะเข้าใจอย่างกระจ่าง และเข้าไปสู่ประสบการณ์ถึงประเด็นของความรู้นั้นๆ จึงสามารถนำมาใช้กับการดำเนินชีวิตจริงได้ เราจึงกลายเป็นตัวอย่างที่บาบาจะใช้เพื่อให้ผู้คนได้มีการตื่นรู้และเติบโตได้ และนี่เองเราจึงบรรลุเป้าหมาย ของการได้รับการหล่อเลี้ยงจากประสบการณ์ที่มีตัวตนของพ่อบามา จนกระทั่งเรากลับมาทัดเทียมท่าน และได้รับความสำเร็จในงานรับใช้ของการเปลี่ยนแปลงตนเองและโลก โอม ชานติ ขอบคุณบาบา บาบาที่แสนหวาน บาบาที่น่ารัก บาบาของฉัน โอม ชานติ